สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamerThailand นะครับ
¿Qué tal, guerrilla?
เราจะมาเล่น Far Cry 6 กันเลย
Let's make me some money.
ต่อจาก EP ที่ 19 นะครับ หมาย EP ที่ 20 มา
I got some customers who are dying to get out of paradise.
สัมภาระมี ค่าฉันมี ลูกค้าบางคนอยากออกจากแดนสวรรค์นี่ใจจะ ขาด
You're gonna help them do that.
แกต้องช่วยพวก เขา
I've left you a truck.
ฉันทิ้งรถบรรทุกไว้ให้แกคัน นึง
Use it to drive my customers to the docks,
ขับพาลูกค้าของฉันไปที่ ท่าเรือที่มีเรือรออยู่นะ
where our ship will be waiting. The docks are guarded,
ท่าเรือมีการคุ้มกันฉะนั้น
so you're going to work a little harder to get past them without a fight.
แกต้องทำงานหนักหน่อย กว่าจะฝ่าพวกมันเข้าไปได้โดยไม่ต้องสู้ กัน
That's where Rafael Merrero comes in.
และนั่นคือ หน้าที่ของราฟาเอล เมเรโลเขาเป็น
He's a forger and a very important client of mine.
นักปลอมเอกสารและ ลูกค้าคนสำคัญของฉัน
His papers will get you through.
เอกสาร ของเขาจะช่วยแกผ่านด่านไปได้
Do this for me,
ทำงานนี้ให้ เสร็จ
and Paolo's debt is wiped clean.
และ หนี้ของเปาโลถือว่าหายกัน win-win กันทุกคน
Everyone wins.
โอเคไหม ได้เลย
When the boat leaves,
ถ้าเรือไป
the boat leaves.
แล้วแกคือ <laughs> มันบอกว่าถ้าเรือไปแล้วแกคือไปรับ ไปมาไปรับเลยเหรอ เฮ้ย มันคืออะไร ไปแลไปรับหรือเปล่า นั่นไม่ใช่ โอเคครับ เราต้องไปที่ท่าเรือนะครับ เฮ้ยเฮ้ยปิดเพลงก่อน โอ้โห 2,000 เมตรเลยเหรอ แต่ต้องวาร์ปไปแล้วครับ เฮ้ย ยังดีว่ะ มีตรงนี้ โอเค ลงแบบ airdrop เลย เราจะบินลงมานะครับ ภารกิจนี้เหมือนภารกิจใช้หนี้ให้เปาโลครับ เขาบอกว่าเบมบี้ครับ มันบอกว่าถ้าเกิดเราทำภารกิจนี้เสร็จปุ๊บ หนี้ของเปาโลและหนี้ของมันจะหายกันเลย แปลว่าเปาโลมันติดหนี้ไปเยอะมากเลยเนี่ย เราต้องนำพาลูกค้าของมันนะครับ ลูกค้าตลาดมืดเบมเบ้ ลูกค้าของมันเนี่ย พาข้ามฝั่ง และไปอย่างปลอดภัยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินแล้ว ลอนกันเลยเดียว แดนนี่ แดนนี่ แดนนี่
What do you want, Bicho?
แกต้องการอะไรบิโซ
Nothing.
ไม่มีอะไร
No, that's wrong.
ไม่สิ
It's definitely something.
มันต้องมีอะไรสิ
I promise.
ฉัน รับปากกลับไปเจอกันที่แคมป์ฉันมีไอเดียล่ะ
Meet me back at the camp. I got an idea.
บาย
Bye!
โอ้โห
Paolo, just spoke to our
เปาโล เพิ่งคุยกับเพื่อนของเราเบม เบ้มาน่ะ
mutual friend, Bembe.
What did that snake have to say?
ไอ้งูพิษนั่นว่ายังไงบ้าง
He says I do this one last dirty job for him,
เห็นบอกว่าถ้าฉัน ทำงานสกปรกนี่ให้ แกก็ เป็นอิสระ
you walk away clean.
I'm not proud,
ฉันไม่ภูมิใจหรอก
but I do it again to get Talia and me out of Yara.
แต่ฉันทำ เหมือนเดิม และตัวเองออกจากยาล่า
Danny, I know the risk you are taking for me.
แดนนี่ฉันรู้ว่าแก กำลังเสี่ยงเพื่อฉัน
I won't forget this.
ฉันจะไม่ลืมเลย
Thank me if I get through this in one piece.
ให้ ฉันรอดไปได้ก่อนค่อยขอบคุณแล้วกัน <laughs> แล้วทำไมมันไม่มาด้วยวะ
Out! Now! Now what am I supposed to do?
<laughs> ผมบ่นแล้วน่ะ โอเคครับ ไปกันเลย เขาบอกว่าไม่อยากให้ยิ้มแล้วครับ เดี๋ยวสภาพพังเราไม่ใช่ เฮ้ย มีหมาตายกลางถนนด้วยวะ เฮ้ยปิดเพลงก่อน ปิดเพลงก่อน ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับท่าน ไม่ดีเลย เฮ้ย เก็บอาชาก่อน เก็บ ถ้วยนี่ก่อนครับน่าต้องใช่ราฟา
That's got to be Rafael.
เอลแน่ๆไอ้เร็วพลทหารได้ตัวพวกเขาไป
Right before the Binga. Military's got them.
เอ้ามันจับตัวราฟาเอลไปเหรอ
There. Again.
เฮ้ย
Bembe, why is it everywhere you send me, I find trouble?
เบมเบ้ทำไมน่ะ ทุกที่แกส่งฉันไปมักมีปัญหาเสมอเลยเราไปก็เท่านั้นแหละ นี่เป็นเวลาสิ่งสำคัญนะแดนนี่จัดการเองเลยโลฮัตและให้ไวด้วยราฟาเอลอยู่แถวนั้นแหละ เรียบร้อยเสร็จดิ เมื่อกี้มันไม่ล้มว่ะอุตส่าห์วิ่งไปจะให้มันล้ม ช่วยช่วยช่วย โอ เค
Stay calm.
ช่วยให้หมดช่วยให้หมด เฮ้ยข้างหลัง มีข้างหลังด้วยเหรอวะ ข้างบนเหรอ ไปไม่ต้องสนใจละยิงเลย เอ้ามันอยู่นี่ เฮ้ย สวัสดีวัยรุ่น ทำอะไรนะ ทำอะไรประชาชนโอ้โหฟันหัวแบะ เขาบอกว่าฟันหัวแบะครับท่าน
Muchas gracias.
ขอบใจมากเร็วเข้า
Vamos. Oye,
เฮ้ยยังมีตัวประกันที่แกต้องช่วยอยู่นะ เมื่อกี้มันราฟาเอลนี่นี่ไงราฟาเอล โอเค เดี๋ยวช่วยตัวประกันก่อน ฆ่าพวกมันให้หมด เก็บของด้วยฉลามหัวบาดเฮ้ยได้ฉลามหัวบาดมา เฮ้ย อะไร ทำอะไรนะ เกาะก็กันมีดไม่ได้เหรอ เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ จัดการมาให้หมด มีเก็บของด้วย ดีมาก อยู่ไหนวะ ไหนครับท่าน เฮ้ย อะไร อะไร โหเก็บหมด เก็บหมดก็ต้องไปหามัน มาเก็บปืนก่อนแล้วคุยกัน
Gracias.
ขอบใจ
Did Bembe send you?
เบมเบ้ส่งแกมาเหรอใช่
Sí. Are you Rafael?
แกคือราฟาเอ ลเหรอ
I have papers for you.
ฉันมีเอกสารมา ให้อยู่ในรถบรรทุกใกล้ๆนี่แหละพร้อมทั้ง
They're in the truck nearby with Bembe's customers.
ลูกค้าของแบบ
You better hurry.
ของเบมเบ้น่ะ
What about you?
แกต้องรีบแล้วแล้วแกล่ะฉันจะกลับสตูดิ
I'm going back to my studio.
โอ
I have more art to create.
มีงานศิลปะให้สร้างสรรค์อีก เฮ้ยทำไมไม่ไปกับเราวะเบม
Bembe,
เบ้
I got your
ฉันได้ตัวลูกค้ามาแล้ว
clients and your papers from Rafael.
และได้เอกสารจากราฟาเอลด้วยโอเคโลฮัต ทีนี้ก็นำสัมภาระอันมีค่าไปให้ถึงท่าเรือให้ได้ล่ะ
Sí.
โอเค
Okay.
ได้ ไหนวะ เนี่ยรถบรรทุก เราไปดูดีกว่าครับ อ๋ออยู่นี่นี่เอง100 เมตร100 เมตร อยู่ข้างในโกดังด้วย เฮ้ยอันนี้สามารถเรียกรถถังได้เหรอ เฮ้ย แต่ cutscene กัน ครับทุกคนโอเคไหมข้างหลังน่ะได้อยู่
Everyone good back there?
นี่คืออะไรครับนี่จะเปิดโกดังเหรอไปกันเถอะ เอา
Yeah, I'm in the truck.
ฉันอยู่ในรถแล้ว มีเรือรออยู่อย่าทำสินค้า เสียหาย ล่ะสินค้าเห
I got a truck full of people here.
รอ ฉันมีแต่คนอยู่เต็มรถ ไม่แดนนี่นำมันรถบรรทุกเงินตั้งหาก เงินของฉัน เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวผมล็อกเป้าหมายก่อนครับมันจับเวลาด้วย โอเค ล็อกไว้ล็อกไว้รีบไปเร็วเฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย2 นาทีแล้วแดนนี่ เร็ว เหลือ2 นาทีแล้วครับ รีบไปครับ บอกอย่าทำเงินมันเสียหายด้วยโอ้โหเดี๋ยวเผาให้เลย เดี๋ยวโปรเถอะ เราแค่พยายามออกไปจากที่นี่ เรารีบไปนะครับ ส่งตัวผู้ลี้ภัยให้เบมเบ้ เขาจะมาพบฉันที่ท่าเรือ โอเคเบมเบ้จะไปรอที่ท่าเรือนะครับ เราต้องนำทางไป300 เมตร ขับผิดเลนกันทีเดียว เฮ้ยอย่ายิงดีกว่าเพราะว่ามันเป็นปืนพกไฟนะครับ เราต้องทำกระจกแตกก่อน ตอกตอกแต่นี่เหลือนี่ไม่รอแกไปรอหรอก นะ
I know, I know.
รู้แล้วมา
Papers.
เอกสาร
Wait a minute, Christmas trees?
เดี๋ยวก่อนต้นคริสต์มาสเห รอเขาปลูกกันด้วยเหรอที่นี่
Do you even grow those here?
Mexicans pay crazy money for this.
พวกเม็ก ซิกันจ่ายไม่อั้น คิดว่าธรรมดาที่
How do you think El Presidente Santa Maria's of this?
ดีหาเงินมาทำหน้า เห็นมันเรียกใช้ยังไงล่ะ
Okay.
โอเค
Go through.
ผ่านไปได้ <laughs> มาครับขอให้เบมเบ้อยู่ที่นี่ทีเถอะ มันจะอยู่ได้ไงวะทหารเต็มเลย ต้องรีบไปครับ ตรงนี้ เมื่อกี้เจอแดนนี่ใส่ทหารไปครับประธานาธิบดีเจ้าเงินไปใช้อะไรพวกนี้สิ้นเปลืองอ่ะ <laughs> เมื่อกี้มันบอกครับประธานาธิบดีมัน ยักยอกกันนะครับปิดงานได้สวยโลฮัต
You do beautiful work, Rojas. I'm sure our friends here will be very appreciative.
เพื่อนฉันต้องซาบซึ้งน้ำใจแน่
Ah,
ฮะ
momento, amigos.
เดี๋ยวก่อนสหาย
This isn't your stop.
ที่นี่ ไม่ใช่ป้ายของแกอะไรวะพวกนี้ไม่
Get going. You're not going?
Business expense.
ไปด้วยเหรอ ค่าใช้ จ่ายทางธุรกิจน่ะแปลว่าอะไรของ
The fuck does that mean?
แก
My talent is commerce, Rojas.
ฉันเก่งเรื่องการค้าโลฮัต
Why don't you leave that part to me and you can focus on your talents?
ปล่อย เป็นหน้าที่ฉันแกจะได้ไปโฟกัสเรื่องที่แกเก่ง ไงกลับไปบอก
Run back and tell Paolo he has my permission to leave.
เปาโลว่าฉันอนุญาตให้ไปได้
Vaya con Dios.
ขอพระเจ้าคุ้มครองเหรอ มันต้องแทงข้างหลังแน่เลยครับ แต่เบมเบ้มันบอกเราว่ามันจะให้ส่งลูกค้า
Paolo, good news.
ไปในเรือเปาโลข่าวดี
Bembe's off your back.
เบมเบ้ปล่อยแกแล้วแกเป็นหนี้
That was one hell of a debt you owed.
มันเยอะเลยนี่วะ
Gracias, Danny.
ขอบใจมากแดนนี่
We keep this between us.
เป็นความลับระหว่างเราล่ะ
Talia hates everything Bembe represents.
<laughs> ทา เลียเกลียดทุกอย่างเกี่ยวกับเบมเบ้
I owe you one,
ฉันเป็นหนี้แกแล้วแ ต่ทาเลียและ
but Talia and I are still getting off this island.
ฉันยังต้องไปจากก่อนนี้ โอเค สวยงามครับท่าน เก็บก่อน เก็บอ่านให้หมด เป็นภารกิจเราทั้งนั้น บ้าเอ้ย มันคือยานั่นเปล่าวะ ไม่ เป็นไปไม่ได้ <laughs> ฮวนโทรมาฮวนเหรอ นี่ใครน่ะ
It's Danny, Juan.
นี่แดนนี่ฮวน ใครนะ
Danny!
แดนนี่ แดนนี่เหรอ แกต้องการอะไร
You called me.
แกเป็นคนโทรหาฉันนะเว้ย เป็นไปไม่ได้ในสภาพฉันตอนนี้ แต่ฉันดีใจให้แกโทรมาคุยนะ มาพบฉันที่เกาะลิเบอร์ตาทันทีเลย
Yeah?
อะไรนะ
Why?
ทำไมล่ะฮวน
Juan!
ฮวน บ้าเอ้ย
Shit.
<laughs> ฮวนจะพบที่ลิเบอร์ตาครับ เราจะทำให้รีดิโอลิเบอร์ตาสำเร็จ step แรกแสดงความป่าเถื่อน เราไปพบฮวนกันครับ มา ผมแบบ airdrop เลย เราจะบินไปสู่เหนือฟ้าครับ แล้วก็จะปล่อยตัวลงมา นั่นเลยครับ ที่เขาเรียกว่า airdrop <laughs> ไม่ใช่ แดนนี่ เมื่อกี้ฮวนโทรมา มันมีปัญหาเลยนะ เรากำลังมุ่งหน้าไปหาฮวนนะครับ ตอบความน่าสงสัยของเรา แล้วเมื่อกี้เหมือนฮวนบอกฮวนมันกินยาอะไรเข้าไปไอจนอ้วกเลยมั้ง แล้วมันบอกให้รีบกลับมาที่ลิเบอร์ตาที่ด่วนเลย แล้วเราก็ต้องกลับไปลิเบอร์ตาครับ เพื่อไปหาฮวน โว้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  <laughs> มาแล้วฮวน เจ้าอยู่ไหนน่ะ อยู่นู่นเหรอ
But Alejandro snuck away without paying for his crimes.
ไปพบฮวน ครับ เฮ้ย กระโดดไม่ได้
He's a Montero.
บ้าน่ะ อยู่ที่นี่กระโดดไม่ได้
We don't Maybe we should
แถวนี้มันห้ามกระโดดด้วยเหรอ ใครไปตั้งกฎห้ามกระโดดวะ มาถึงแล้ว <laughs> กระโดดได้แล้วแถวนี้ อ่ะยังไงล่ะ
It's about time.
ได้เวลาแล้วอย่าให้แกรับงานส่งของสักหน่อยน่ะ
Need you to do some dead drops for the cause. You drop off the Viviro,
แกเอาวีโร่ไป ส่ง
I pick up the profits.
ฉันเก็บ ตังค์
Who are they drops for?
ส่งของให้ใครแกเคย
You try this?
ลองไอ้นี่หรือยังฉันโดนไปเม็ดหนึ่งถึงก็ขึ้นเลย
Took one for research, now I can't stop. Turn my piss purple.
ตอนนี้เลิกไม่ได้เลย
You want one?
No.
กินแล้วเยี่ยว ม่วงด้วย
Who's paying us for the Viviro, Juan?
<laughs> ไม่ล่ะใครเป็นคนจ่ายวีโร่ให้เรา
Before we slit Castillo's throat, we should ask for more flavors.
ก่อน เชื่อคอไอ้คาติโย เราน่าจะให้มันช่วยอีกพวก
It's the Yankees.
Worse,
ยังกี้เลยสิเร็วกว่านั้นพวก
CIA.
Fucking CIA
CIA ร่วม
in bed with Libertad?
จมท้ายกับดิ วตาเนี่ยนะ
What's Clara think of that?
คาร่าจะคิดยังไง
Well, if she knew, I would hope it'd be something like, thanks, Juan.
ถ้าเธอรู้เข้าฉันก็หวัง ว่าจะเป็นอะไรที่แบบ
I'm so happy to have guns to kill fascists named Castillo,
ขอบคุณ นะฮวนฉันดีใจมากที่ได้อาวุธมาฆ่าเผด็จการนามคาติโยนู่นนี่
etc., etc.
นั่นน่ะ
Freedom costs money.
เสรีภาพก็ต้องใช้เงินสิวะ
Clara doesn't ask,
คาร่าไม่ เคยถามและฉันก็ไม่เคยบอก
and I'll never tell. It's a private club.
นี่คือขับส่วน ตัวเฉพาะแก
Just you, me,
และก็พับ อาคารที่เต็มไปด้วยลูกกวาดของฉัน
lighthouses filled with Anton's candy.
อัน ตนครับลูกกวาดของอันตนคาร่าต้อง
Clara needs to stay shiny
ไล่
for the people.
เมทินเพื่อประชาชน
You're protecting her.
แกกำลังปกป้อง
I'm not so sure I'm the only one looking out for Clara.
เธอ ไม่ค่อยแน่ใจว่ามีแต่ฉันที่ตามหาคาร่านะ
Just remember,
แต่จำไว้
after la Revolucion,
หลังการปฏิวัติเธอจะไม่มีเวลา ให้กริยา
she won't have time for a guerrilla like you.
อย่างแกแน่
Just in case.
เผื่อไว้
That's the spirit, guerrilla.
ต้องอย่างนั้นสิกริยา <laughs> กินเฉย แต่พื้นที่มันไกลจังวะ โอ้ สามพื้นที่เลยสามพื้นที่เลยครับท่าน สวยงามดีงานนี้ โอเคครับแล้วผมขอปิด EP ที่ 20 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจ ทั้ง3ที่งั้นต่อเลย ฝ่ายตามใช้ไม่แลนด์ด้วยครับ ขอบคุณครับ จบ EP ที่ 20 ขอบคุณครับ